สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวสกลคนไทบ้านค่ะ อ่า มาค่ะมามากิน มากินข้าวกับสาวสกลนะคะ วันนี้สาวสกลมีเมนูนี้ค่ะ นี่ คั่วแมงจี้โกมเพราะแม่ค้าบอกว่าแมงเขาเรียกแมงจี้โกมนะคะ แต่ถ้าให้สาวสกลเรียกนะ ก็สาวสกลก็จะเรียกจิ้งหรีดนะคะ มันคล้ายๆจิ้งหรีดค่ะ เนี่ยนะคะ แต่ แต่มันตัวจะไม่ไม่โตเหมือนจิ้งหรีดบ้านเราเนาะ แล้วก็แต่ตัวมันก็จะใหญ่กว่าแมงสดิ้ง ไข่เต็มท้องเลยค่ะ ไข่ทุกตัวเลยอ้วนๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะแจวแจวพริกหยวกนะคะ แล้วก็จะมีผักก็มี เขาเรียกอะไร มีข่านะคะ มีข่า แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ อันนี้มีมีผักหนาม มาค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน อืม อืม ไข่เต็มท้องเลยจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตจ้ำแจ่วนะคะ แซ่บ กินขั่วแมง กับแจ่วกับลวกผักค่ะ อืม ผักหนาม มาค่ะ มากินนำกัน หิวแห้งค่ะ เพิ่งเฮ็ดเวียกแล้ว เพิ่งซักผ้าแล้ว เพิ่งได้กินข้าว อืม แซ่บ ต้องจ้ำแบบนี้เลย ต้องเอาข้าวเหนียวคุยแบบนี้ วันหยุดนะคะมื้อนี้สาวสกลอยู่บ้าน ก็จะมีเสียงนกเสียงไก่เยอะแยะมากมาย มีผักน้ำ อันนี้ผักกาด ผักกาดดอก ผักกาดอะไรอะ ต้นที่มันเป็นดอกสีเหลืองๆอะค่ะ เขาเรียกผักอะไร ผัก ผักกวางตุ้งเหรอฮะ แมงที่คั่วใส่ เพื่อเห็นเป็น อันนี้คือสมุนไพรพวกตะไคร้นะคะ ตะไคร้ใบมะกรูด อ่า ไม่อย่างนี้เหรอ ใบเตย เอาใส่เพื่อดับกลิ่นของแมงนะคะ โอ้ยแซ่บ แจ่วก็แซ่บค่ะ รสชาติมันคือแมงจิ้งหรีดนะคะ เหมือนกันกับแมงจิ้งหรีด แมงจี้โกม มันจะคล้ายๆแมงจีนายอะค่ะ แต่แมงจีนายมันสิออกดำๆเนาะ ที่เขาเรียกจิ้งหรีด จิ้งหรีด ภาคกลางเรียกจิ้งหรีด แมงจีนายนะคะ มันสิออกสีดำๆ แต่ตัวนี้น่ะ มันคล้ายๆจิ้งหรีดที่มันอยู่ที่บ้านเราไปคุดเอานะ แต่ตัวน่ะมันจะเหมือนแมง แมงจิ้งหรีดเลี้ยง หรือแบบคล้ายๆแมงสะดิ้งนำ แต่มันตัวใหญ่กว่าแมง แมงสะดิ้ง ไม่รู้ แม่ค้าบอกแมงจิโกมก็แมงจิโกม แต่รสชาติเหมือนกันค่ะ กับแมงจิ้งหรีด แซ่บค่ะ ข่าอ่อน ฝนตกเขาหว่างนึงน่ะ ฝนตก แต่ก็หยุดแล้ว สกลนครฝนตกเกือบทุกวัน ตกลงมาแล้วก็แดด แดดร้อนเอ้า แล้วก็เห็ดออกเนาะค่ะ ทั้งเห็ดปวก ตอนนี้เห็ดปวกออกหลายหลาย มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงกับสาวสกล อันนี้ อันนี้เขียวๆตัวนี้คือผัก ผักผงชูรสนะคะ ผักผงชูรส เอามาคุยแจ่วแบบนี้เลย กับข้าวสาวสกลเฮ็ดเองเบิดเด้อจ้ะ อันนี้ก็คั่วเอง นี่ก็ตำเอง ผักก็ลวกเองค่ะ ฝากกดติดตามช่องสาวสกลหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวสกลหน่อยเด้อ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อจ้ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ